ทำไมคนเราจึงเกิดมาแตกต่างกัน กล่าวกันว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่นั้น ณ เมืองสาวัตถีอันเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล มีพราหมณ์คนหนึ่งร่ำรวยมากเป็นถึงขั้นมหาเศรษฐีทีเดียว พราหมณ์คนนั้นชื่อโตเทยพราหมณ์เขามีบุตรชายคนเดียวชื่อสุภมานพ พราหมณ์คนนี้มีทรัพย์มหาศาลคือมีถึง87โกฏ ก็นับว่าร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นพราหมณ์มหาศาล แต่พราหมณ์นี้ไม่เคยทำบุญเลย บ้านก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระเชตวันมากนักเขาไม่เคยใส่บาตรเลยแม้แต่ ทัพพีเดียว ไม่เคยยกมือไหว้พระสงฆ์เลย แม้พระพุทธเจ้าเขาก็ไม่นับถือ ดอกไม้สักกำมือ ก็ไม่เคยถวายพระ เขาเป็นคนประหยัดมาก ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าคนประหยัดมักจะรวยก็คือคนขี้เหนียวนั้นรายจ่ายไม่ค่อยเอา เอารายรับอย่างเดียว บางคนจึงพูดว่ารายได้ไม่สำคัญ สำคัญที่ รายเหลือ คือแม้ได้มากแล้วแต่ถ้าไม่เหลือก็ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นโตเทยพราหมณ์ได้สอนลูกถึงวิธีที่จะทำให้ร่ำรวยโดยกล่าวไว้ว่า อัญชนานังขยังทิสวาอุปจิกานันจะอาจยัง มัทุนันจะสมาหารังปันทิโตครมาวเส ซึ่งแปลว่า คนฉลาดเห็นความสิ้นไปของยาหยดตาความก่อขึ้นของตัวปลวกทั้งหลายและการประมวลมา ซึ่งน้ำผึ้งของตัวผึ้งทั้งหลายแล้วพึงอยู่ครองเรือน พราหมณ์นี้สอนลูกว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงดูตัวอย่างยาหยดตานะลูก ยาหยดตานี้มันลงทีละหยดทีละหยดในที่สุดก็หมดได้ ทรัพย์ของเราก็เหมือนกันจ่ายไปทีละกากนิกทีละกหาปณะ ในที่สุดก็หมด ถ้ามันไม่เพิ่มเข้ามา แล้วก็สอนต่อไปว่า เจ้าจงดูตัวอย่างปลวกสิลูกปลวกนั้นนำดินมาด้วยปากทีละนิดทีละนิดในที่สุดก็มีมากได้ และเจ้าจงดูตัวอย่างผึ้งสิลูก ตัวผึ้งนั้นมันขยันมันนำน้ำผึ้งมาจากเกสรดอกไม้ทีละนิดทีละนิด แล้วก็ทำให้เป็นน้ำผึ้งในรังได้มากเจ้าจงเอาตัวอย่างผึ้ง คือการสอนแบบนี้เขาสอนดีมาก ก็โดยทั่วไปคนอินเดียเขาขี้เหนียวเขาสอนกันอย่างนี้ แต่ว่าพราหมณ์นี้ไม่เคยทำบุญเลยเรื่องทำบุญไม่เอาเขาขี้เหนียวอย่างเดียว แต่เขาอาจจะทำบุญในศาสนาพราหมณ์ของเขาบ้างก็ได้ วันหนึ่งพราหมณ์นั้นป่วยหนักแล้วก็ตายไปเมื่อจะตายนั้นเขาหวงทรัพย์มากเพราะมีทรัพย์สมบัติมาก เขาบอกลูกชายไม่ทันมีทรัพย์สมบัติบางส่วนที่ฝังไว้บอกลูกไม่ทัน คนในสมัยโบราณโดยเฉพาะในอินเดียนั้นโดยมากเขาจะฝังทรัพย์ไว้เรียกว่า นิธิหรือว่าขุมทรัพย์ เพราะกลัวโจรปล้นหรือขโมยเมื่อฝังไว้แล้วโจรก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนปล้นในบ้านก็เอาไปไม่ได้ พราหมณ์นี้ก็ฝังทรัพย์เอาไว้แต่ลืมบอกลูกเมื่อใกล้ตายด้วยอำนาจแห่งความห่วงทรัพย์ เมื่อตายแล้วจึงไปเกิดเป็นลูกหมาในบ้านทันที ฟังมาถึงตรงนี้ญาติโยมสังเกตดูว่าในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่า ตายปุ๊บเกิดปั๊บทันทีไปเกิดเป็นอะไรอยู่ที่จิตดวงสุดท้ายเป็นตัวตัดสินคิดดีก็ไปดีไปที่ดีก็มีสวรรค์มีมนุษย์เป็นต้น ถ้าคิดชั่วนึกถึงความชั่วที่ตนเคยทำก็ไปตกนรกหมกไหมเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายไป ฉะนั้นจิตสำคัญ ก่อนที่จะหลับตาลงนอนก็พยายามนึกถึงบุญถึงกุศลเอาไว้เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะ มีโอกาสลุกขึ้นมาอีกหรือเปล่า ฉะนั้นก็บอกก่อนนอนก็ นึกถึงบุญถึงกุศลเอาไว้ เอามาฟังกันต่อ ครั้นเมื่อพราหมณ์นั้นตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นลูกหมาในบ้านนั้น ลูกหมานั้นก็โตขึ้นตามลำดับสุภมานพเห็นลูกหมาเกิดใหม่เป็นลูกหมาน่ารัก ก็ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองเกิดมาเป็นหมาก็เอามาเลี้ยงไว้ด้วยความรัก คือคนที่เคยเป็นพ่อเป็นลูกกันในชาติก่อนนั้นย่อมเกิดความรักกันได้ง่าย เพราะลูกหมาเป็นสัตว์น่ารักอยู่แล้วเขาเลี้ยงอย่างพิเศษด้วย ก็คือเลี้ยงลูกหมาตัวนี้อย่างดีให้กินน้ำนมคลุกน้ำผึ้งเวลานอนก็ ไม่ให้นอนบนที่นอนธรรมดาแต่ยกไปนอนบนที่นอนอันเป็นสิริ ที่ตัวเองนอนเลยทีเดียวให้คนเลี้ยงดูอย่างดีแบบคนในปัจจุบันที่เขาเลี้ยงหมาฝรั่งราคาแพงๆเอาไป นอนกอดในที่นอนมีที่นอนดีๆแสดงว่าหมาตัวนี้มันทำบุญมาดีแต่ว่าอุปธิก็คือรูปร่างของมันไม่ได้ ก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ว่าบุญเก่ามันมีมันจึง เกิดเป็นหมาของเศรษฐีอยู่ดีกินดีส่วนพวกที่ไม่ได้ทำบุญมาก็เกิดเป็นหมา จรจัดหรือว่าพวกที่ดีหน่อยก็มาเกิดเป็นหมาวัดกินอิ่มนอนสบาย ฉะนั้นสุภมานพเลี้ยงหมาตัวนี้หมดเงินไปเท่าไหร่สุภมานพก็ยอม วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกเพื่อจะแสดงธรรม เมื่อทรงตรวจดูไปในตอนใกล้รุ่งพระญาณของพระองค์ก็แผ่ไปสุภมานพนี้เข้าไปในข่ายพระญาณของ พระองค์ ถ้าพระองค์มายังบ้านสุภมานพนี้จะเกิดอะไรขึ้นพระองค์ก็ย้อนดูไปว่ามีเรื่องนั้นๆจะเกิดขึ้น แล้วสุภมานพนี้จะนับถือพระพุทธศาสนา ส่วนพราหมณ์ซึ่งไปเกิดเป็นหมานั้นจะต้องตายไปตกนรกเพราะกรรมของตน ปกติพระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จไปบิณฑบาตจะต้องมีพระอานนท์ตามเสด็จแต่ในวันนั้นไม่มีพระอานนท์ เสด็จแต่เพียงผู้เดียวออกไปบิณฑบาตไปประทับยืนอยู่ที่หน้าบ้านของสุภมานพนั้น วันนั้นสุภมานพไม่อยู่ออกไปนอกบ้านด้วยธุระบางอย่างเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับอยู่หน้าบ้านของสุภมานพนั้น ก็ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขาไม่นับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์เสด็จไปประทับยืนอยู่ที่หน้าบ้านทรงถือบาตรก็ไม่ได้ทรงมุ่งหมายว่าจะบิณฑบาตมุ่งแต่แสดงธรรมเท่านั้น ในบ้านนั้นลูกหมานั้นเห็นพระพุทธเจ้ามาประทับยืนอยู่ก็เห่าแสดงความไม่พอใจ ที่มีพระมายืนอยู่หน้าบ้านพระพุทธเจ้าเมื่อทอดพระเนตรเห็นลูกหมานั้น เข้ามาก็ตรัสว่าโตเทยพราหมณ์ เจ้าเมื่อชาติก่อนดูหมิ่นเรา จึงมาเกิดเป็นลูกสุนัขชาตินี้เจ้ามาดูหมิ่นเราอีกเจ้าตายจากนี้ แล้วจะไปเกิดในนรก ลูกหมานั้นฟังเสียงพระพุทธเจ้าฟังเข้าใจ จึงได้วิ่งคอนตกเข้าไปในบ้านแทนที่จะไปนอนบนที่นอนอันสวยงามของตนที่ สุภมานพผู้เป็นนายจัดให้แต่กลับไปนอนบนกองขี้เถ้าที่กลางเตาไฟ คนใช้พยายามดึงจับขึ้นไปนอนที่บนเตียงพิเศษที่นายจัดไว้ให้ก็ไม่ยอม ได้ไปนอนที่เดิมนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสแล้วก็เสด็จไปยังวัดพระเชตวันสุภมานพกลับมาจากธุระมาเห็นลูกหมาของตนไปนอนอยู่บนกองขี้เถ้าในเตาไฟก็ดุคนใช้ไม่พอใจพูดว่าทำไมใครเอาลูกหมาของฉันมาอยู่บนกองขี้เถ้าในเตาไฟนี่ คนใช้บอกว่ามันมานอนเองพยายามยกขึ้นมันก็ไม่ไป สุภมานพถามว่าเพราะเหตุใด คนใช้บอกว่าวันนี้พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับยืนอยู่หน้าบ้านลูกหมานี้ก็เห่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นอย่างนั้นก็เล่าให้ฟัง แล้วลูกหมานี่ก็พอฟังเข้าก็มานอนบนกองขี้เถ้านี่ยกขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่กลับไปที่เดิม สุภมานพพอได้ฟังคนใช้รายงานอย่างนั้นก็โกรธทันทีหาว่าพระพุทธเจ้าดูหมิ่น เหยียดหยามพ่อของตนว่าพ่อของตนไปเกิดเป็นหมา แต่ที่จริงพ่อของตนนั้นพวกพราหมณ์ทายว่าไปเกิดในพรหมโลกขณะนี้ไม่ใช่มาเกิดเป็นหมา พระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพ่อของตัวเองมาเกิดเป็นหมา สุภมานพนั้นเมื่อโกรธแล้วก็ไปวัดพระเชตวันไปต่อว่าพระพุทธเจ้าทีเดียว เมื่อไปถึงก็ยืนไม่ไหวได้ทูลถามว่าพระองค์ไปที่บ้านของข้าพระองค์ใช่ไหมวันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าใช่ สุภมานพทูลถามว่าแล้วพระองค์ทรงทราบได้อย่างไรว่าบิดาของข้าพระองค์ไปเกิดเป็นหมา รู้ได้อย่างไร เป็นการดูถูกบิดาของข้าพระองค์พวกพราหมณ์บอกว่าบิดาของข้าพระองค์นี้ไปเกิดในพรหมโลกไม่ใช่มาเกิดเป็นหมาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุภมานพถ้าเธอต้องการจะรู้มีข้อพิสูจน์จะเอาไหม ทูลตอบว่าเอา พระพุทธเจ้าถามว่ามีทรัพย์สมบัติของบิดาอยู่บ้างไหมที่บิดาของเธอเมื่อใกล้ตายนั้นไม่ได้บอกไว้ สุภมานพทูลว่ามี คือที่เขาตอบห้วนๆเพราะว่าเขาโกรธพระพุทธเจ้าอยู่ ญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเธอต้องการจะพิสูจน์เรื่องนี้ทดสอบก็ได้ วันนี้เธอกลับไปจากนี้แล้วให้เอาลูกสุนัขของเธอกินอาหารให้อิ่ม ด้วยข้าวมัทุปายาตมีน้ำน้อยเมื่ออิ่มแล้วให้มันนอนสักครู่พอนอนแล้วจงไปกระซิบที่ใกล้หูถามว่านี่พ่อทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้นั้นฝังไว้ที่ไหนแล้วสุนัขตัวนี้จะวิ่งไปที่ฝังทรัพย์แล้วจะเอาเท้าหน้าตะกายที่ฝังทรัพย์ เจ้าก็จงให้คนขุดลงไปจะรู้เองว่าจริงหรือไม่จริง สุภมานพได้ฟังดังนั้นก็นึกกระยิมอยู่ในใจว่าทีนี้แหละถ้าเราพิสูจน์แล้วไม่จริงเราจะโพลธนาให้ทั่วเมืองเลยว่าสมณะองค์นี้พูดโกหก แต่ถ้าเกิดจริงขึ้นมาเราก็ได้ทรัพย์ไม่ได้ขาดทุนอะไรตรงไหน เพราะฉะนั้นเขารีบกลับไปทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ คือให้ลูกสุนัขของตนกินข้าวมัทุปายาตมีน้ำน้อยอิ่มแล้วให้นอน พอนอนแล้วไปกระซิบที่หูถามว่าทรัพย์ฝังไว้ที่ยังไม่ได้บอกอยู่ที่ไหน สุนัขนั้นพอถูกถามอย่างนั้นก็รู้ทันทีว่าโอ้ลูกของเรานี้รู้แล้วว่าเรามาเกิดเป็นสุนัขก็หอนขึ้น แล้วก็วิ่งไปที่ฝังทรัพย์เอาเท้าหน้าทั้งสองตะกายไปที่ฝังทรัพย์เพราะการที่ตัวเองมาเกิดเป็นหมานี้เพราะเป็นห่วงทรัพย์นั่นเอง เป็นห่วงอยู่มาก เป็นที่น่าสังเกตนะญาติโยมทั้งหลายคนที่ตายแล้วเป็นห่วงทรัพย์บางคนก็มาเกิดเป็นงู บางคนก็มาเกิดเป็นหมาอยู่ในบ้านนั้นบางคนก็ไปเกิดเป็นคนใช้หรือเกิดเป็นอะไรก็ตาม ก็ล้วนแต่บุญแต่กรรมแต่ก็ไม่ได้ไปเกิดไกลเพราะห่วงทรัพย์สมบัติที่ตน ฝังเอาไว้ เมื่อสุนัขไปตะกายในที่นั้นสุภมานพก็ให้คนขุดลงไปตรงนั้นพอขุดลงไปหน้าพิศวงแท้ของที่พบนั้นของมีค่าทั้งสิ้นคือจานทองคำมีค่า100,000 กหาปณะ รองเท้าทองคำมีค่า100,000 กหาปณะพวงมาลัยพวงดอกไม้ทองคำมีค่า100,000 กหาปณะแล้วเงินเหรียญอีก100,000 กหาปณะ สุภมานพพอเห็นเข้าอย่างนั้นก็อุทานในใจทันทีเลยว่าอื้อฮือพระพุทธเจ้าทราบได้อย่างไร สิ่งที่ภพชาติปิดไว้ก็ยังทรงทราบได้ฉะนั้นพระองค์ไม่ใช่พระธรรมดาแน่แล้ว ต้องเป็นผู้ตรัสรู้แน่นอนเพราะสิ่งที่ภพชาติปิดบังไว้ก็ ยังทรงทราบได้ทีนี้ชักจะเลื่อมใสแล้ว สุภมานพจึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับทีนี้ยกมือไหว้แล้วก็ทูลถามว่าถ้าความดีความชั่วมีอยู่จริง ทำไมคนเราเกิดมาจึงไม่เหมือนกันปัญหาที่สุภมานพถามนั้นเป็นข้อๆจัดเป็น7คู่ เขาทูลถามปัญหาเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมทั้งสิ้นคู่ที่หนึ่งถามว่า ทำไมคนบางคนเกิดมาอายุสั้น บางคนอายุยืน คู่ที่สองถามว่าทำไมบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บมากแต่บางคนไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ คู่ที่สามถามว่าทำไมบางคนรูปไม่สวยผิวพรรณทรามแต่บางคนเกิดมาทำไมมีรูปสวย คู่ที่สี่ถามว่าทำไมบางคนมีศักดิ์ต่ำหรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่บางคนเกิดมามีศักดิ์สูงหรือมี ยศตำแหน่งสูง คู่ที่ห้าถามว่าทำไมบางคนเกิดมายากจนทำไมบางคนเกิดมาร่ำรวย คู่ที่หกถามว่าทำไมคนบางคนเกิดมาในสกุลต่ำ บางคนเกิดมาในสกุลสูง คู่ที่เจ็ดถามว่าทำไมบางคนเกิดมาโง่บางคนเกิดมาฉลาด เป็นปัญหา7คู่รวม14ข้อ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบสุภมนพโดยทรงขยายความกฎแห่งกรรมไว้ในจุลกรรมวิภังคสูตรค่อนข้างยาว แต่ในที่นี้ขอกล่าวเพียงโดยย่อ คือคู่ที่หนึ่งการที่คนเราเกิดมามีอายุสั้นก็เพราะเมื่อชาติปางก่อนเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีศีลห้าด้วยอำนาจผลของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำให้เขาไปตกนรก หมกไหม้เสวยทุกข์อยู่เมื่อหมดสิ้นกรรมนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์เศษกรรมที่เหลืออยู่ทำให้เขามีอายุสั้นเพราะเขาเคยฆ่าสัตว์ ส่วนคนที่เกิดมาอายุยืนก็เพราะเมื่อชาติก่อนโน้นเขาเป็นคนมีศีลห้ามีศีลธรรม เมื่อเขาตายจากมนุษย์โลกนี้ก็ไปเกิดที่ดีมีความสุขเช่นไปเกิดในสวรรค์เมื่อพ้นจากภพภูมินั้นแล้วมาเกิดในมนุษย์บุญของเขายังหนุนอยู่ทำให้เขามีอายุยืน คู่ที่สองการที่บางคนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมากก็เพราะเมื่อชาติก่อนนั้นเป็นคนชอบเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์กักขังสัตว์คือทำร้ายคนสัตว์อื่นให้เดือดร้อนให้ทรมานให้เจ็บป่วย เมื่อเขาตายไปก็ตกนรกเมื่อพ้นจากนรกแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เศษกรรมนั้นยังมีอยู่ทำให้เขาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยมีความสุข ส่วนคนที่เกิดมาไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่มีก็เพราะชาติก่อนนั้นเขาเป็นคนมีเมตตาต่อสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์เอ็นดูสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายมีศีลธรรมมีเมตตากรุณา เมื่อเขาตายจากไปแล้วก็ไปเกิดในที่ดีมีความสุขเช่นเกิดในสวรรค์เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจึงมีสุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ คู่ที่สามถามว่าทำไมบางคนเกิดมารูปไม่สวยพระองค์ตรัสว่าคนบางคนขี้โกรธมีความโกรธเป็นเจ้าเรือน เมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดในสถานที่ลำบาก เมื่อกลับมาจากสถานที่นั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนหน้าตาไม่สวยเป็นคนขี้เหร่เพราะชาติก่อนเป็นคนขี้โกรธ ส่วนคนที่เกิดมารูปสวยเพราะชาติก่อนเป็นคนมีเมตตากรุณาไม่ขี้โกรธเมื่อเขาไปเกิดในสวรรค์แล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจึงมีหน้าตาสวยงามรูปหล่อรูปสวยเพราะมีเมตตาเป็นคนไม่ขี้โกรธ คู่ที่สี่ถามว่าทำไมบางคนเกิดมามีวาสนาน้อยไม่มียศไม่มีตำแหน่งกับเขาเป็นคนต้อยต่ำก็ตอบว่า เพราะเมื่อชาติก่อนเขาเป็นคนริษยาคนอื่นเมื่อใครเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ริษยาเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันจึงเป็นคนมีศักดิ์ต่ำไม่ค่อยมียศไม่ค่อยมีตำแหน่ง ถ้ามียศตำแหน่งก็มักจะอยู่ในตำแหน่งต่ำอยู่เสมอเพราะเป็นคนอิจฉาริษยาเขา ส่วนคนที่เกิดมาได้รับตำแหน่งสูงๆเพราะเมื่อชาติก่อนนั้นไม่ริษยาคนอื่นใครได้ดีก็พลอยยินดีกับเขา จึงเกิดมาได้ตำแหน่งสูงเพราะไม่ริษยาเขาคู่ที่5ถามว่า ทำไมคนบางคนเกิดมายากจนก็ตอบว่าเพราะชาติก่อนเขาเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไม่รู้จักบริจาคทานจึงเกิดมายากจนส่วนคนที่เกิดมาร่ำรวยได้ก็เพราะพ่อแม่ร่ำรวยเกิดมาในสกุลที่ร่ำรวย ก็เพราะว่าชาติก่อนนั้นเขาเป็นคนที่บริจาคทานยินดีในการบริจาคไม่ตระหนี่ถี่เหนียว คู่ที่6ถามว่าทำไมบางคนเกิดมาในสกุลต่ำก็ตอบว่าเพราะชาติก่อนคนประเภทนี้เป็นคนไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ใหญ่เป็นคนแข็งกระด้างเมื่อตายไปก็ไปเกิดในสถานที่ลำบากเช่นนรกเป็นต้น กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จึงเกิดในสกุลต่ำเช่นในสกุลจัณฑาลหรือเป็นพวกชาวประมง ส่วนคนที่เกิดในสกุลสูงนั้นตรงกันข้ามเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ต่อสมณพราหมณ์ต่อผู้ประพฤติดีเมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดในที่ดีมีสวรรค์เป็นต้นเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนที่เกิดในสกุลสูงเช่น สกุลสัตว์สกุลเศรษฐีหรือสกุลเจ้านายเป็นต้น คู่ที่7ถามว่าทำไมคนบางคนจึงเกิดมาโง่ก็ตอบว่าเพราะเมื่อชาติก่อนนั้นเป็นคนไม่เข้าไปไต่ถามความรู้ต่อสมณพราหมณ์ ต่อผู้ประพฤติดีผู้รู้คุณธรรมจึงเป็นคนโง่ชาติปัจจุบันจึงเป็นอย่างนั้น ส่วนคนที่เกิดมามีปัญญาฉลาดเพราะเข้าไปไต่ถามหาความรู้ต่อสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีถามถึงบาปบุญคุณโทษเป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาจึงเกิดมามีปัญญา นี่คือปัญหา14ข้อ7คู่ที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบ สุภมานพ สุภมานพได้ฟังแล้วก็เลื่อมใสได้ประกาศตัวนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ส่วนสุนัขนั้นเมื่อตายแล้วก็ไปเกิดในนรก จากเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าคนเราแต่ละคนที่เกิดมาไม่เหมือนกันนี้ก็เพราะกรรมเป็นตัวบันดาล ไม่ใช่พระเจ้าบันดาลไม่ใช่อำนาจดวงดาวแต่บางคนก็บอกว่าเพราะดวงไม่ดี ก็กลับไปเชื่อดวงแท้ที่จริงก็กรรมที่เราทำไปเองในอดีตต่างหากที่โดนบันดาลมา แล้วเราจะแก้กรรมเหล่านี้โดยเฉพาะด้านไม่ดีได้อย่างไร คำตอบก็คือการแก้กรรมหรือแก้เคราะห์แก้กรรมแก้เวรแก้ดวงไม่ดีก็คือการทำกรรมดีเข้าไปมากๆในที่สุดกรรมที่ไม่ดีทั้งหลาย ทั้งปวงที่เรากำลังประสบนั้นก็จะจางหายไป แล้วก็จะสามารถ พบกับความสุขได้ในที่สุด เจริญธรรม